น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ไฟเรียนรู้สามัคคีมีวินัย
สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังรับชมวิดีโออยู่ในขณะนี้ วันนี้มาเจอคุณครูอีกครั้ง คุณครูรีมหรือคุณครูสุริยะสุริยันยงค์ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เป็นไงบ้างครับนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอที่สี่ของคุณครูเรื่อง รากและลำต้น วันนี้นะครับก่อนที่เราจะเรียนกันก็ขอให้นักเรียนเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาเหมือนเดิม หนึ่ง หนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สอง สมุด สาม ปากกานะครับ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนนะครับก็อยู่ในหน้าที่ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบเจ็ด เราก็ยังอยู่ในบทที่สองนะครับหน้าที่ส่วนต่างๆของพืชแต่เราจะมาเรียนเนื้อหาต่อไปก็คือเรื่อง ใบและดอก สำหรับใบและดอกจะมีโครงสร้าง และหน้าที่อย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ
หน้าที่และส่วนประกอบของใบ หน้าที่และส่วนประกอบของใบ ก่อนเริ่มเรียนรู้เนื้อหาในวันนี้ ขอให้น้องๆ ตั้งสมาธิให้ดีนะคะ เพื่อประสิทธิภาพของความจำและความเข้าใจ เอาละถ้าพร้อมแล้ว ไปพบกับเจมส์กันเลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อคราวก่อนผมพาเพื่อนๆไปพบกับพี่เกษตรกรมา เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆเข้าใจเรื่องลำต้นของพืชเหมือนกับผมแล้วใช่ไหมล่ะครับ คราวนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปพบความรู้อะไรใหม่ๆบ้างนั้น ตามผมมาเลยครับ ว้า อากาศร้อนจัง เอ๊ะ ตรงนั้นน่ะมีต้นไม้นี่ เข้าไปหลบแดดใต้ต้นไม้ดีกว่า ฮ่าค่อยยังชั่วหน่อยร่มเงาของต้นไม้เนี่ยร่มรื่นดีจัง แต่เอ๊ะใบสวยๆของต้นไม้เนี่ยนอกจากจะมีไว้บังแดดให้เราแล้ว มันยังทำหน้าที่อะไรอีกบ้างนะ อ้าวนั่น พี่สายนี่นา เพื่อนๆครับ เนี่ยพี่สายนักพฤกษศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านพืชพันธุ์ต่างๆ
อ้าวเจมส์นี่ สบายดีหรือเปล่าไม่เจอตั้งนาน โตขึ้นเยอะเลยนะ นั่นแน่ทำหน้าแบบนี้ สงสัยอะไรอยู่อย่างนั้นน่ะสิ ไหนลองบอกมาสิ
ผมสงสัยครับว่าใบไม้อะนอกจากให้ร่มเงาเราแล้ว ใบไม้มีหน้าที่และส่วนประกอบยังไงบ้างนะครับ
ได้สิ มา เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง ใบไม้น่ะนะ เป็นส่วนประกอบของพืชที่มีสีเขียว ทำหน้าที่สร้างอาหารโดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง พืชส่วนใหญ่มีใบที่แผ่เป็นแผ่นกว้าง มีสารสีเขียวเรียกว่าคลอโรฟิลล์ใช้สำหรับการสังเคราะห์ด้วยแสง หรือใช้ในการสร้างอาหารของพืชนั่นเอง เจมส์รู้หรือเปล่าว่าส่วนประกอบของใบแบ่งได้เป็นสามส่วนนะ คือ หนึ่ง ก้านใบ เป็นส่วนที่ต่อจากลำต้นไปเส้นใบ หรือจากกิ่งไปเส้นใบ ต่อมาก็คือส่วนที่สองนั่นคือ แผ่นใบ ลักษณะเป็นแผ่นมีสีเขียว มีรูปร่างต่างๆกัน ส่วนที่สามคือ เส้นใบ เป็นเส้นภายในใบ ทำหน้าที่ลำเลียงสาร เส้นใบนั้นน่ะสามารถแบ่งได้เป็นสองแบบคือ หนึ่ง เส้นใบที่เรียงกันจากฐานถึงปลายใบ และแบบที่สองคือ เส้นใบที่สานเป็นร่างแหยังแบ่งได้อีกสองแบบคือ หนึ่ง เส้นใบที่แยกจากจุดเดียวกันที่โคนไปถึงปลายใบ เช่น ตำลึง สอง เส้นใบแยกออกจากเส้นกลางใบ เช่นชบา เป็นต้น เจมรู้หรือเปล่าว่าพืชน่ะแบ่งได้เป็นสองกลุ่ม ชนิดที่หนึ่งก็คือ พืชใบเลี้ยงเดี่ยว เป็นพืชที่จะมีเส้นใบเรียงขนานกัน เช่น ใบไผ่ ใบหญ้า ใบมะพร้าว กลุ่มที่สองคือ พืชใบเลี้ยงคู่ ใบจะเป็นลักษณะมีเส้นใบตรงกลาง หรือมีแขนงแตกออกมาเป็นร่างแห เช่น ใบมะม่วง ใบตำลึง เป็นต้น นอกจากนี้เราสามารถที่จะจำแนกชนิดของใบได้อีกสองชนิดคือ หนึ่ง จำแนกตามหน้าที่ และ สอง คือการจำแนกตามจำนวนใบที่แยกออกจากก้านใบ การจำแนกใบตามหน้าที่สามารถแบ่งออกได้เป็นสามชนิดได้แก่ หนึ่ง ใบเลี้ยงคือใบแรกที่จะกางออกตอนที่ต้นไม้งอกจากเมล็ดใหม่ๆ มีหน้าที่คือใบเลี้ยงจะสะสมอาหารในปริมาณมากช่วงที่ต้นไม้เริ่มงอกออกจากเมล็ด ใบเลี้ยงจะส่งสารอาหารไปหล่อเลี้ยงต้นอ่อนในช่วงที่รากของต้นไม้ยังไม่แข็งแรงพอ และใบใหม่ก็ยังไม่สามารถสังเคราะห์อาหารได้พอช่วงเวลาผ่านไปต้นไม้แข็งแรง รากหาอาหารได้ ใบสังเคราะห์แสงได้ ก็จะสลัดใบเลี้ยงทิ้งไป ชนิดต่อไปชนิดที่สองก็คือ ใบแท้ ใบปกติของพืชทั่วไป อาจเป็นแผ่นแบนหรือเรียวเล็ก มีสีเขียว ทำหน้าที่หลักในการสังเคราะห์ด้วยแสง หายใจและคายน้ำ ชนิดที่สามคือใบประดับ เป็นใบที่เปลี่ยนแปลงพิเศษเพื่อทำหน้าที่สืบพันธุ์ ซึ่งมีสีสันที่สวยงาม เช่น เฟื่องฟ้า หน้าวัว คริสต์มาส ต่อมาการจำแนกชนิดของใบตามจำนวนใบที่แยกออกจากก้านใบแล้วนะ การจำแนกชนิดแบบนี้แบ่งย่อยได้เป็นสองชนิดคือ หนึ่ง ใบเดี่ยว คือใบที่แตกออกจากก้านใบหรือกิ่งออกมาเป็นใบโดดๆเพียงใบเดียว ชนิดที่สองก็คือใบประกอบเป็นใบซึ่งประกอบด้วยใบย่อยๆหลายๆใบติดอยู่กับก้านใบหนึ่งก้าน ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นสองแบบคือ หนึ่ง ใบย่อยที่แตกออกจากกิ่งตรงข้ามกันเป็นคู่ๆ เช่นใบมะยม สอง ใบย่อยที่แตกออกจากกิ่งตำแหน่งเดียวกันเป็นวงกลม เช่น ลั่นทม เอาล่ะ ต่อไปหัวข้อสุดท้ายแล้วตั้งใจนะ เรื่องหน้าที่ของใบ ใบมีหน้าที่สามอย่างคือ หนึ่ง สังเคราะห์ด้วยแสง สอง หายใจ และ สาม คายน้ำ เป็นยังไง หายสงสัยหรือยัง เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพี่สรุปให้ สรุปว่าใบมีหน้าที่คือ หนึ่ง สังเคราะห์ด้วยแสง สอง หายใจ สาม คายน้ำ และมีส่วนประกอบคือ หนึ่ง ก้านใบ สอง แผ่นใบ และ สาม เส้นใบ
น้องๆ พร้อมที่จะไปเป็นผู้ช่วยเจมส์สำรวจหน้าที่และส่วนประกอบของดอกไม้กันหรือยังคะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว ตามเจมส์และพี่ผีเสื้อกันไปเลยค่ะ
โอ้โห สวนดอกไม้ที่เนี่ยมีดอกไม้เยอะแยะไปหมดเลย เจมส์จะเริ่มสำรวจดอกไม้ดอกไหนดินเนี่ย
ที่สวนดอกไม้นี้มีเกณฑ์การจัดและจำแนกประเภทของดอกไม้ออกเป็นสองเกณฑ์จ้า เกณฑ์แรกคือการใช้ส่วนประกอบของดอกไม้เป็นเกณฑ์ และเกณฑ์ที่สองได้แก่ การใช้จำนวนเกสรเพศผู้และเพศเมีย
ส่วนประกอบของดอกไม้มีอะไร แล้วเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียเป็นอย่างไรล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้นพี่ว่าเจมลองไปสังเกตดอกชบาดูสิ
เอ๊ะ ดอกชบาเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะ เรามีกล้องขยายนี่นา
อะไรกัน กล้องขยาย
กล้องขยายนี้เป็นกล้องขยายพิเศษที่ออกแบบมาให้เหมือนกับแว่นขยายครับ สามารถถ่ายภาพและขยายภาพได้ในเวลาเดียวกัน นี่ยังไงล่ะครับ เมื่อเจมส์กดถ่ายภาพ ภาพดอกชบาจริงจะขึ้นมา ในขณะที่ภาพจำลองส่วนประกอบด้านในของดอกชบาก็จะขึ้นมาให้ดูครับ
โอ้โห
เอ แล้วส่วนนี้เขาเรียกว่าอะไรหรอครับ พี่ผีเสื้อ
ส่วนประกอบแรกที่เจมเห็นนั้นได้แก่กลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงนั้นเป็นกลีบเล็กๆสีเขียวที่อยู่บนฐานรองดอกไม้
แล้วกลีบเลี้ยงและฐานรองดอกเนี่ยมีหน้าที่อะไรเหรอครับ
กลีบเลี้ยงนั้นจะทำหน้าที่ป้องกันอันตรายให้กลีบดอกในขณะที่ยังอ่อนหรือว่ายังเล็กอยู่
แล้วส่วนนี้คืออะไรเหรอครับพี่ผีเสื้อ
ส่วนประกอบของดอกไม้ส่วนที่สองก็ได้แก่กลีบดอก กลีบดอกเป็นส่วนที่อยู่เหนือขึ้นมาจากกลีบเลี้ยงโดยกลีบดอกส่วนใหญ่จะมีสีสวยสะดุดตาหลายชนิดก็จะมีกลิ่นเพื่อล่อให้แมลงมาช่วยในการสืบพันธุ์
แล้วส่วนนี้แหละครับพี่ผีเสื้อ
ส่วนประกอบของดอกไม้ส่วนที่สามได้แก่เกสรเพศผู้ ซึ่งจะประกอบด้วย อับเรนู ก้านชูอับเรนู และภายในอับเรนูมีละอองเรนูทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ในการขยายพันธุ์ และส่วนประกอบของดอกไม้ส่วนสุดท้ายได้แก่เกสรเพศเมียซึ่งภายในเกสรเพศเมียนั้นจะประกอบด้วย ยอดเกสรเพศเมีย ก้านชูเกสรเพศเมีย รังไข่ ซึ่งภายในรังไข่ประกอบด้วยออวุลทำหน้าที่ในการผสมระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเพศเมียเพื่อสืบพันธุ์
พี่ผีเสื้อครับที่พี่ผีเสื้อบอกว่าสวนดอกไม้เนี่ยมีเกณฑ์การจัดและจำแนกประเภทของดอกไม้ออกเป็นสองเกณฑ์และเกณฑ์แรกคือการใช้ส่วนประกอบของดอกไม้เป็นเกณฑ์งั้นเราจัดดอกไม้ได้ยังไงเหรอครับ
การจัดและจำแนกประเภทของดอกไม้โดยการใช้ส่วนประกอบของดอกไม้นั้นแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ ดอกครบส่วนและดอกไม่ครบส่วนจ้า
ดอกครบส่วนเนี้ยหมายถึงอะไรแล้วมีดอกไม้อะไรบ้างเหรอครับพี่ผีเสื้อ
ดอกไม้ชนิดที่มีองค์ประกอบทั้งสี่ส่วนคือกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้เกสรเพศเมีย เราจะเรียกว่าดอกครบส่วนค่ะ เจมตามพี่มาดูที่แปลงนี้สิจ๊ะ มีตัวอย่างของดอกครบส่วนอยู่อย่างเช่น ดอกชบา ดอกกุหลาบ ดอกมะลิ ดอกมะเขือเป็นต้น ในขณะที่ดอกไม้ชนิดที่มีองค์ประกอบไม่ครบทั้งสี่ส่วนเราก็จะเรียกว่าดอกไม่ครบส่วน ยกตัวอย่างเช่น ดอกเฟื่องฟ้า ดอกกล้วยไม้ ดอกบานเย็นเป็นต้น
อ๋อ เจมเข้าใจแล้วครับว่าเราสามารถจำแนกประเภทตามส่วนประกอบของดอกไม้ ถ้าดอกไม้ใดมีส่วนประกอบทั้งกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมียครบ เราจะเรียกว่าดอกครบส่วน ส่วนดอกไม้ใดที่มีส่วนประกอบไม่ครบ อาจจะขาดส่วนประกอบใดส่วนประกอบหนึ่งออกไป เราจะเรียกว่าดอกไม่ครบส่วนนั่นเอง เจมขอจดลงในแท็บเล็ตตัวเองก่อนนะครับ
นอกจากนี้นะเจม ในส่วนนี้ยังมีการจำแนกประเภทของดอกไม้ โดยการใช้จำนวนเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอีกด้วยนะคะ โดยเราจะพิจารณาว่า ดอกไม้ชนิดนั้นมีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกันหรือไม่ หากมีทั้งเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน เราจะเรียกว่า ดอกสมบูรณ์เพศ ดอกชบา ดอกกุหลาบ
เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากได้รับชมวิดีโอเสร็จแล้วครูหวังว่านักเรียนสามารถเข้าใจเนื้อหาได้มากขึ้น เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับใบมีหน้าที่สร้างอาหารหายใจและคายน้ำส่วนดอกนะครับมีหน้าที่ก็คือสืบพันธุ์สามารถสร้างพืชต้นใหม่ขึ้นมาได้นะครับ ดอกนะครับมีส่วนประกอบสี่อย่างด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งเกสรเพศผู้สองเกสรเพศเมีย สามกลีบเลี้ยงสี่กลีบดอก เมื่อนักเรียนเข้าใจเนื้อหาได้มากขึ้นแล้วคุณครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดมีทั้งหมดห้าข้อขอให้นักเรียนคัดลอกโจทย์ลงในสมุดและนักเรียนตอบลงในสมุดเลยนะครับเมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะครับขอให้นักเรียนถ่ายรูปส่งเข้าไลน์กลุ่มผู้ปกครองนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็สามารถจัดเก็บภาพนะครับลงในอัลบั้ม ส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์ได้โดยตรงเลยนะครับ สำหรับวันนี้ชั่วโมงวิทยาศาสตร์ก็ได้หมดเวลาลงแล้วคุณครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ยมีความสุขกับการเรียนออนไลน์และหมั่นทบทวนเนื้อหาเพิ่มเติมอยู่เสมอขอสวัสดีครับ